สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องลูปเวลาพลิกคดี นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มไป๋จิ้งถิงที่มารับบทติงฉี บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่มีพลังวิเศษสามารถย้อนเวลาได้จึงใช้มันไขคดีแต่คนร้ายก็เหมือนจะทำได้เหมือนกัน เป็นเรื่องราวของติงฉีพระเอกของเรื่องที่เป็นตำรวจ เขาเป็นตำรวจที่เก่งมาก ไม่มีคดีไหนที่เขาไขไม่ได้ ความจริงแล้วพระเอกมีพลังพิเศษที่สามารถย้อนเวลาได้ คือพอถึงเที่ยงคืนวันต่อไปเขาจะย้อนกลับไปตอนเที่ยงคืนของเมื่อวาน ซึ่งการวนลูปนี้จะเกิดขึ้น 5 ครั้ง ทำให้เขามีเวลาในการทดลองทำสิ่งต่างๆ เพื่อดูว่าจะได้ผลอย่างไร อย่างตอนเกิดคดีเขาก็จะใช้การย้อนเวลา 4 รอบแรกในการเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด พอครั้งที่ 5 เขาก็จะทำการตามที่วางแผนไว้เพราะครั้งนี้จะเป็นบทสรุปที่แท้จริง แต่การเกิดวนลูป 5 ครั้งแบบนี้ไม่ได้เกิดทุกวันแต่จะเลือกเกิดแบบสุ่มทำให้เขาไม่รู้ล่วงหน้าว่าวันไหนจะได้วนลูป เขาใช้ความสามารถนี้ในการไขคดีมากมาย แต่แล้วเขาก็ต้องเผชิญกับคนร้ายที่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสามารถนี้เหมือนกัน เขาจะทำอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวสืบสวนสอบสวนแฟนตาซีที่ดูสนุก ดูแล้วอยากดูต่อเรื่อยๆ คือจับคนดูอยู่มากดูแล้วลุ้นสุดๆ ออกอากาศทางiQIYIค่ะ